ป้าเขาบอกว่าเขาจะยอมทำตามใจอลิสหนึ่งวัน
ลุงน้องใช่ไหม
ไม่ใช่สามีค่ะวันนี้เป็นลูกน้อง ห้ามกลับคำนะ เมื่อยแขนอะ professional โอ้โห
ไม่ต้องพูดเยอะ
เต้นให้ดูหน่อยสิ เออรู้สึกว่าจานไม่ค่อยสะอาดนะคะไปล้างจานค่ะ
หนึ่งก็หามาก็เลี้ยงอย่างบางคนทำเมียก็ด่าทุกวันอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ AJ Family ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะโอป้าเขาบอกว่าเขาจะยอมทำตามใจอลิสหนึ่งวัน เพราะว่าอะไร
เพราะว่าอยู่บ้านบัว
อยู่บ้านเบื่อก็เลยหาอะไรเล่นกันนะคะ
ใช่
โอป้าก็เลยบอกว่าวันนี้จะยอมเป็นลูกน้องของอลิสใช่ไหม
น้องๆ ครับ
<laughs> ให้ทำอะไรก็ได้ใช่ไหม ห้ามเถียง ห้ามบอกว่าไม่ทำไม่เอาอย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้าอลิสสั่งก็คือโอป้าต้องทำโอเคไหม
น้องๆลุงน้องใช่ไหม
ลูกน้องหนึ่งวัน ไม่ใช่สามีค่ะ วันนี้เป็นลูกน้อง <laughs> โอเค ห้ามกลับคำนะ งั้นโอป้าจะเริ่มทำอะไรก่อนอืม
สั่งเลยสั่งเลย
เมื่อยแขนอะ
นวดให้
นวดให้สบายจังเลยอะ professional โอ้โห
ไม่ต้องพูดเยอะ ทำได้ไหมครับ
สบายสุดๆค่ะ แต่ว่าไม่มีทิปนะคะ
อะ
มีแต่จะขอเงิน <laughs> ขอเงินหมอนวด <laughs> โอ้ยสบายมากเลยอะ
อันนั้น อ๋อนวดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ รู้สึกบ้านเงียบๆอ่ะป้า เต้นให้ดูหน่อยสิ ไปเลยค่ะ เต้นให้ดูหน่อยค่ะ
โอเคโอเค
สาวบางโพนั่นก็จริงๆ อย่างนี้อย่างนี้
โอเค ไม่เงียบที่บ้านเราใช่ไหมก็สนุกหรือเปล่า
ก็ไม่เงียบก็สนุกแต่ว่ามันก็ยังยังไม่พอใจ
ยังยังไม่พอหรอ
ยังไม่พอใจ
โอ้ยพี่จะเหนื่อย
<laughs> พี่จินเหนื่อย
ลุงน้องเหนื่อยครับลุงน้องเหนื่อย
ลูกน้องเหนื่อยไม่ได้นะคะ ลูกน้องวันนี้คือต้องทำตามคำสั่ง
เอา
all day อลิสบอกให้ทำอะไรก็คือต้องทำบอกให้ถอดเสื้อก็ต้องถอด
เอาทั้ง
บอก เออรู้สึกว่าจานไม่ค่อยสะอาดนะคะไปล้างจานค่ะ
ทั้งโอเค let's go ไปพร้อมครับ
ไปลุย
หนึ่งก็หามาก็เลี้ยงอย่างบางคนทำเมียก็ด่าทุกวัน
เมียบ่นเก่งเหรอ
ผมเก่ง
โอ้ป้าก็ดีแล้วไงเนี่ยโอ้โหเป็นพ่อบ้านที่ดีมากๆเลยนะเนี่ย โอ้ไม่มีใครสบายเท่านี้แล้วโอ้โห นอนฟินฟินเลยนะ สบายสบายที่สุดเลยนะไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยคนเนี้ย ฮะ โอ้โห ที่นอนมันนุ่มเหรอคะ เออสบายสุดๆเลยนะ ชอบที่นอนมากเลยนะคะทุกคนซิงวิงนะคะคือซื้อที่นอนมาให้เขาใหม่แล้วทีนี้ก็ตั้งแต่นั้นมาเขาก็นอนไม่ยอมลุกไปไหนเลยกลายเป็นหมาขี้เกียจนะคะ <laughs> ฮัลโหลจิงวิง
ล้างจานเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ เก่งจัง
ให้พี่จินทำอะไรอีกไหม
ทำความสะอาดบ้านสิคะ
ทำความสะอาดบ้าน
อ่ะนี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะไม้กวาดก็ไปเอามากวาดนะคะ
โอเคโอเคได้ครับ
เออกวาดให้เอี่ยมเลยนะคะดูสิคะเนี่ยพ่อบ้านที่ดีนะคะส่วนเราก็นั่งกินขนมรออย่างอร่อยเอาเร็วๆอย่าอู้ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
อืมเดี๋ยวบ้านไม่สะอาดนะคะ อะไร อะไร
ต้องสะอาดด้วยครับ
อันนี้ไม่ใช่ขยะนะคะ
จริงด้วย
จริงเราโดนแกล้ง อะไรจะแกล้ง อ้าวแมลงสาบ
ไม่ชอบ
แมลงสาบโอป้าแมลงสาบ
ไม่ทำอะไรอยู่ไหน
แมลงสาบจับจับเร็วๆจับจับ
ไอ้ลิซ่าลิซ่าพี่ไม่จ้า ไม่เอา
กลัวแมลงสาบเหรออ๋อนี่เหรอแมลงสาบ
ไอ้ อันนี้วันนี้ทำอะไรฮะเก่งอีกแล้วฮะ
ไปทำความสะอาดต่อโหแค่นี้ก็กลัวเป็นคนอะไรก็ไม่รู้นะคะเป็นผู้ชายที่ตัวใหญ่มากนะคะแต่ว่ากลัวแมลงสาบกลัวจิ้งจกกลัวอะไรก็ไม่รู้เวลามีแมลงสาบให้เมียไล่จับแมลงสาบ
ตายแล้วตายแล้ว
ดู เออ <laughs> เวลามีแมลงสาบนะคะหรือว่ามีจิ้งจกหรือว่ามีแมลงอะไรต่างๆนะคะก็คนนี้ค่ะดูดูเขาตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยดูเขาตัวใหญ่มากเลยนะคะแต่ว่าเขาให้ดิฉันไล่จับแมลงสาบตลอด
ก็ที่เกาหลีไม่ค่อยใหญ่แบบนี้
ไม่ไม่มีแมลงสาบตัวใหญ่หรอ
อ๋อไม่มีไม่ค่อยเห็น
กินได้นะ
กินได้อะไรนี่น่าเกลียด
<laughs> ทำความสะอาดต่อค่ะอย่าอู้ บ้านสกปรกมากเลยอ่ะป้า
อะไรทำไมอ๋อขนมหกขนาดนี้อันนี้ขนมหกได้อย่างไรนี่เก่งอีกแล้ว จริงๆใช่ที่
ทำไปค่ะทำไปค่ะ
อ๋อนี่สกปรกมากจริงๆ
ทำไปเลยค่ะ
ใครหกแบบนี้
โอป้า
อ๋อ
เขายังใช้แบบนี้อยู่เหรอคะที่กวาดพื้นนะคะใช้ไม้กวาดแบบนี้เหรอคะ
ที่บ้านเรา
มันไม่สะอาด
สะอาดอยู่
สะอาดอยู่แล้วถูพื้นถูพื้นยังไงไหนดูสิ
นี่ไงใช่ไหมนี่ไง
<laughs> ไม้ถูพื้นรุ่นคุณยายปะเนี่ย ฮะ
ทำไมไงทำไม
โอ้โห เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แบบนี้แล้วโอป้า
จริงเหรอ
เดี๋ยวอลิสแนะนำมา นี่ค่ะ
โว้
นี่ เป็นเครื่องดูดฝุ่นอันใหม่ค่ะ
ว้าว
ตัวนี้ชื่อ roborock dyad นะคะ นี่หน้าตาเป็นไงสวยงามไหม
สวย
สวยงามมาก อันนี้คือหน้าตาของเจ้าตัว roborock dyad นะคะ หน้าตาก็สวยหรู ดูพรีเมียมมากๆ นี่ เหมาะกับบ้านเราเลยนะคะ นี่ เราจะเริ่มใช้นะคะ เราก็มาเติมน้ำก่อน ก็คือตรงนี้มันจะเป็นช่องใส่น้ำ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเติมน้ำนะคะ โอเค เติมน้ำแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองเปิดใช้งานกันดูนะคะ อันนี้เป็นปุ่มเปิดเนาะ อ่า ตัวนี้คือตัวเดียวสามารถทำได้ทุกอย่างจบเลย คือบ้านเราอะเลี้ยงหมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีช่วงที่เขาผลัดขนและขนร่วงค่อนข้างเยอะมาก ดูดยังไงก็ไม่ค่อยสะอาด บางครั้งเนี่ยโอป้ากับอลิสออกไปทำงานข้างนอกนะคะ เออน้องหมาก็มีแอบชิงช่องบ้าง กลับมาบ้านก็คือเหลืองติดพื้นไปหมดเลย แต่ตัว roborock dyad ตัวนี้นะคะ สามารถทำได้ทั้งดูดถูแล้วก็ล้างพื้น สะดวกสบายมาก สามารถทำความสะอาดได้ในรวดเดียวประหยัดเวลาไปได้เยอะมากๆเลย
อาคาตาปานแล้วอเลสก็ยังหิว
หิวเหรอ
อ๋ออยากกินหวานหวาน
อยากกินหวานๆ กินอะไรดีคะ
มะม่วงปั่น
น้ำมะม่วงปั่นเหรอ
อ๋อทำให้หน่อย
โอเคปะ เดี๋ยวอลิทำให้เนาะ โอเค ในตู้เย็นเรามีมะม่วงนะคะ มะม่วงแช่แข็ง ไม่ยากเลย แล้วก็มีเสาวรสสด ใส่เสาวรสด้วยเนาะ เพิ่มความเปรี้ยวเนาะ อ่ะ เดี๋ยวโอเค จะมาทำน้ำมะม่วงปั่นให้คุณสามี
โอเค
ใส่เสาวรสค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงแช่แข็งนะคะ ป้าเอาแบบสมูทตี้ใช่ไหม
อืม
ใส่น้ำเชื่อมลงไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำมะม่วงสมูทตี้ น้ำมะม่วงลองชิมสิคะ อร่อยหรือเปล่า เมียทำให้
เย่ เย่น้ำมะม่วง
อุ๊ย โอป้า น้ำมะม่วงหก
โอ้ยทำอะไรดีนะ
ทำยังไงอะ วันนี้เป็นพ่อบ้านไม่ใช่หรอ
ขอโทษขอโทษ
ทำความสะอาดสิคะ ไปเลยจัดการเลย เหนียวไหมเนี่ย
จะเหนียวหรือเปล่าเนี่ย
จะเหนียวหรือเปล่าล่ะคะ ลองดูสิ อ่ะ แต่ไม่เป็นไร เรามีตัวช่วย
สามารถขจัดสิ่งสกปรกที่อยู่บนพื้น ทั้งแบบเปียกและแบบแห้ง ด้วยเทคโนโลยี Diet Power Motor Roller คู่ มีแรงดูดที่ทรงพลัง หนึ่งหมื่นสามพัน ปาสคาล ทำให้สามารถดูดสิ่งสกปรกต่างๆ หรือน้ำสกปรกได้อย่างสะอาดหมดจด มีหัวทำความสะอาดที่เคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่ว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สามารถควบคุมทิศทางได้อย่างอิสระ เวลาใช้แทบไม่ต้องออกแรงเลยค่ะ ลื่นไหลสะดวกสบายมากๆเลย โรลเลอร์คู่สะอาดมากกว่า ตัวโรลเลอร์ทำมาเต็มพื้นที่ สามารถทำความสะอาดขอบชิดกำแพง ขอบผนังได้หมด
ตัวนี้ roborock Dyad นะคะ สามารถทั้งดูดและถูพื้นได้ในคราวเดียวกันเลย เอาจัดการเลยค่ะ คุณพ่อบ้าน
โอ้ดูแรงมากสะอาดมากสะอาดกว่าไม่กวาดปกติ
เออใช่ใช่ดูดิ พื้นเงาแวบเลยอะนี่คราบเหนียวหายไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะป้าเมื่อกี้ดูดสะอาดไหม
สะอาด
สะอาดใช่ไหมแต่แต่แต่เมื่อกี้เราดูดคราบเหนียวไปใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าทำความสะอาดคราบเหนียวหรือคราบที่มีกลิ่น แนะนำให้ทำความสะอาดแท้งน้ำเสีย roller หลังทำความสะอาดทันที เพื่อความสะอาดและสุขอนามัยของเรา แต่การทำความสะอาดเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งแกะทำความสะอาดเองนะป้า เพราะว่าเจ้าตัว roborock Dyad เนี่ยมีเทคโนโลยีทำความสะอาด roller เองได้อย่างอัตโนมัติ Automatic และเจ้าตัวนี้นะคะ มี warranty รับประกัน สาม ปีเต็ม
สามปีเต็ม
ใช่ นานมาก สาม ปีเต็มรวมแบตเตอรี่และมอเตอร์
โอ้
เหมาะกับใครที่ชอบกวาดถูบ้าน มีเด็กเล็ก รักการทำความสะอาด ต้องการ extra care ไม่ชอบใช้ไม้กวาด และมีฝุ่นฟุ้งกระจาย และความยุ่งยากของการใช้ไม้ม็อบถูพื้นปกติ item นี้ควรมีโอป้าชอบไหมคะ
ชอบชอบมาก
หากใครสนใจ roborock Dyad ราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ช่องทางติดต่อจะจำหน่ายแบบออนไลน์ มีทั้งใน ไลน์ My Shop Shopee Lazada
ใจดีเซ็นทรัล
search คำว่า roborock ได้เลย หรือถ้าใครอยากดูสินค้าจริง หรืออยากทดลองสินค้าก่อน ก็ไปได้ที่ Central World ชั้น สี่ โซนหน้าธนาคาร ส่วนช่องทางอื่นอลิสจะใส่ไว้ใน description box ด้านล่างนี้นะคะ เป็นไงคะโอป้าเครื่องนี้ชอบไหม
ชอบชอบ
ชอบใช่ไหมโอเค งั้นเครื่องนี้เดี๋ยวอลิสซื้อให้โอป้าเลย โอป้าจะเอาไว้ใช้ตลอดไป ใช้ตลอดไป ใช้ตลอดไป
ไทยตลอดเหรอ
<laughs> ดีไหม
ก็ดีโอเค roborock ไดเอทช่วยพี่จินได้
ช่วยได้ใช่ไหมโอเค
อืม
งั้นส่งมอบยกให้เลยนะคะ
โอเคครับ
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
A J Family.